สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถสวยๆนะครับที่ลูกค้าหลายท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับ Honda Freed นะฮะสำหรับสองคันนี้เป็น Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับเป็นรถบ้านทั้งคู่นะครับมีสองสีให้เลือกนะครับณปัจจุบันนี้นะครับด้านขวาเป็นคันสีดำนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับมือเดียวนะครับจากป้ายแดงนะครับส่วนคันซ้ายเนี่ยก็เป็นรถบ้านแท้ๆเช่นเดียวกันนะครับมือเดียวจากป้ายแดงได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับชอบคันไหนนะครับก็เข้ามาดูกันนะครับเลือกกันนะครับว่าใครถูกโฉลกสีไหนอะไรยังไงนะฮะสำหรับคันสีดำเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับของโฉมนี้นะครับจะเป็นโครเมียมนะครับแบบสามเส้นนะครับมีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ไมล์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับเป็นรถเทิร์นแท้นะครับเข้ามานะครับคันนี้นะชุดโคมไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับและที่พิเศษนะครับสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของเก่าของเขานะครับได้ติดเพิ่มเติมในส่วนของสเกิร์ตนะฮะให้รอบคันนะครับสปอยเลอร์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับสวยมากเป็นสีดำสวยๆเลยนะครับใครที่ชอบนะครับในส่วนของสีดำคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของล้อและยางคันนี้กันสักหน่อยนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับปัดเงาขอบสิบห้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับยางเนี่ยเป็นยางดันลอปนะครับ ยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่นะครับก็เป็นยางใหม่เลยนะครับซุ้มล้อต่างๆเนี่ยเดิมแท้นะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะครับสำหรับโฉมนี้ไฟเลี้ยวจะติดมาที่ด้านข้างตัวรถนะครับกระจกเนี่ยเป็นพับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับคันนี้ก็สวยมากนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะฮะก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับประมาณหกสิบนะแล้วก็มีคิ้วกันสาดนะครับแล้วก็ของเขาดูหรูดูไฮเทคนะครับเพราะว่าประตูเขาเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับสามารถเปิดได้จากตัวรีโมทรถเลยนะฮะหรือว่าเปิดจาก ปุ่มนะครับที่อยู่ด้านข้างของคนขับนะครับภายในของคันนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับรถสีดำนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมของของรถคันนี้นะครับบอกเลยว่า เขาดูแลรถดีมากๆนะครับดูจากลายไม้ที่เขาไปติดเพิ่มเติมมานะฮะสวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากดูหรูหราดูทันสมัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในคอนโซลด้านหน้ากันสักหน่อยนะครับคันนี้ อ่ะ โอเคนะครับก็คอนโซลนะฮะจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับสีดำล้วนเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับ อ่าสตาร์ททีเดียวติดนะครับอ่ะคอนโทรลสีดำล้วนนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะเครื่องเล่นเนี่ยเป็นวิทยุนะครับ ซี ดี เดิมแท้จากโรงงานเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้เล่น ซี ดี ได้ปกติเลยนะครับแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับแอร์ออโต้เรียบร้อยนะสวยงามมากนะครับเขาก็วางรากฐานมาค่อนข้างดีนะครับมีที่วางแก้วตรงกลางให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยหนังนะครับสามก้านเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยเรือนไมล์น้อยมากๆนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสาม โลเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบสอง นะฮะประมาณ แปด ปี เก้า ปีนะครับไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะเฉลี่ยวิ่งปีละไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลนะครับใครมาไวได้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถสภาพเดิมๆมือเดียวจากป้ายแดงรถบ้านแท้ๆตรวจสอบได้นะครับในส่วนของกุญแจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจกันก่อนนะครับ กุญแจเนี่ยจะเป็นดอกไขนะครับแยกนะครับหนึ่งดอกแล้วก็เป็นตัวรีโมทนะครับสามารถเปิดปิดประตูได้นะครับสามารถเปิดปิดประตูได้เลยนะครับปลดล็อกได้มีกุญแจสำรองให้หนึ่งชุดนะครับ สำหรับคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของเครื่องยนต์ของคันนี้กันหน่อยนะครับ เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์เขาสวยนิ่งเดิมแท้มากนะอันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่นะครับ ก็ทำการล้างเบื้องต้นไปแล้วนะครับอ่ะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเดิมแท้นะรู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกับตัวแจ๊สนะฮะจะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะครับมี เอ บี เอส ให้เรียบร้อยนะครับตัวน็อตต่างๆนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดห้องเครื่องเนี่ยแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเครื่องยนต์ดีมากนะครับโครงสร้างนะครับตัวน็อตคานด้านในน็อตฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้ทั้งหมดนะครับคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับเบอร์โทรนะครับอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะครับอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามกันนะครับมีเพียงสองคันเท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะสำหรับคันสีดำนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับคันสีดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันสีบรอนซ์กันสักหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดเครื่องคันนี้ก่อนนะครับ อ่ะส่วนคันสีบรอนซ์นะครับใครที่ชอบสีบรอนซ์นะครับคันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับรูปโฉมเนี่ยเหมือนกันเดะนะฮะแต่ว่าคันสีดำเนี่ยด้านนอกเป็นสีดำภายในเป็นสีเบจถูกไหมครับแต่ว่าคันนี้นะฮะเป็นสีบรอนซ์นะครับภายในจะเป็นสีดำนะครับใครที่ชอบในส่วนของด้านในเป็นสีดำหรือโทนสีดำล้วนนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับ เป็นโทนสีดำล้วนเบาะเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับเป็นเบาะหนังแท้สภาพสวยมากนะครับสภาพสวยมากนะคันนี้ได้ในส่วนของพรมนะครับแต่ว่าคันนี้จะไม่ได้ลายไม้นะเพราะว่าเจ้าของเดิมของคันนี้เขาไม่ได้ตกแต่งมานะครับหน้าจอเหมือนกันนะครับเป็นหน้าจออ่าวิทยุนะครับเครื่องเล่นปกตินะครับเสียบสาย เอ ยู เอส ซี ดี นะครับ Air Auto เหมือนกันเกียร์ Auto นะครับรถปีเดียวกันปี สองพันสิบสอง แต่ว่าไมล์คันนี้จะเยอะกว่าสักหน่อยนะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่ มื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก โลนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่างกันอยู่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครชอบคันไหน ใครชอบสีไหนนะครับ เข้ามาชมกันนะครับ ประตูเนี่ยเปิดไฟฟ้านะ อันนี้ผมเปิดไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ เปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งนะครับ รถสวยมากนะครับ หรูมากนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับ ใครที่กำลังเล็งหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ สอง คันนี้นะ นันทานนะครับ บริษัทเพชรยนต์เนี่ยจะมีเข้ามาขายกันนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับ ลูกค้าที่ตามในส่วนของบริษัทเพชรยนต์อยู่เนี่ยจะรู้ว่าเพชรยนต์จะไม่ค่อยนำรถ Honda Freed เข้ามานะครับ แต่ว่าเราทนกระแสตอบรับกระแสเรียกร้องของท่านลูกค้าไม่ไหวนะครับ เราก็ลองนำเข้ามาขายกันดูนะครับอ่ะ ด้านหลังนะครับเป็นโฉมเดียวกันนะครับ ดีไซน์เนี่ยดูเหมือนทรงรถตู้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าดูสวยหรูกว่านะครับ เป็นแบรนด์ Honda นะฮะ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนธรรมดานะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ด้านหลังนะครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ คันสีดำก็ได้เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม สปอยเลอร์นะครับ ครบถ้วนนะครับ ฝากระโปรงเปิดได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เบาะจะพับเก็บได้นะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถนั่งได้ หก คนแบบสบายๆนะครับ ไม่แออัดแน่นอนนะครับ เพราะบอกเลยว่าข้างในค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแถวที่สามก็กว้างนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยเขาจะพับเก็บได้นะฮะ พับเก็บได้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สองฝั่งนะครับ พับเก็บได้สองฝั่งแบบนี้นะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้สอยนะครับสำหรับครอบครัวใครที่มีไม่ถึงหกคนนะสี่คนนั่งด้านหน้าสบายนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยใส่ของไปปิกนิกกันสบายนะ ได้พรมด้วยนะครับคันนี้นะ ในส่วนของรอยซีลนะครับต่างๆ จุดเม็ดอาร์ตนะครับ ตัวน็อตเนี่ยเดิมแท้ทั้งหมดนะครับ รถโครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมินบุรีนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับ อยู่เส้นเสรีไทยง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ แลนด์มาร์คหลักนะครับ คือโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับ หรือตลาดแยกตลาดมินบุรีนะครับ อันนี้บอกเลยว่าหาง่ายแน่นอนนะครับสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ หรือว่าพิมพ์ที่บริษัทเพชรยนต์ที่ map ก็เจอเราเลยนะครับ บอกเลยว่า map เนี่ยค้นหาเราเจอง่ายมากนะครับ บอกเลยว่า บริษัทเราใหญ่โตนะครับ สวยงามนะครับสำหรับ สอง คันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย Honda Freed นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับ มี สอง สีนะครับ คันนี้สีดำนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สีบรอนซ์นะครับ ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่างกันอยู่ห้า อ่า อยู่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ไมล์จะน้อยกว่าเล็กน้อย ทั้ง สอง คันเป็นรถบ้านทั้ง สอง คันนะครับ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ